28 มกราปอปามาขายเหรียญ EP ที่ 27 ขอต้อนรับบรรดาชาวนักสะสม ท่านผู้ชมที่กำลังเปิดเครื่องรับชมช่องของปอปาอยู่ในขณะนี้ วันนี้ท่านผู้ชมฮะพบกันในวันที่ 28 ปลายเดือนมกราคม ปีพ.ศ. 2566 ปอปามาขายเหรียญเป็น EP ที่ 27 เนาะ ใน EP ที่ 27 ท่านผู้ชมฮะนี่คือรายการเหรียญนะฮะปอปาพูดไปบรรยายไปทักทายไปก็ พยายามถ้าไม่ลืมก็จะสอดสายกล้องให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันว่ามีเหรียญอะไรมาแบ่งปันกันบ้างก็ประมาณนี้ฮะ ก็มีเหรียญ ที่ยังพอซื้อขายกันได้ในวงการเหรียญวงการแคบๆของบ้านเราอยู่เนาะก็ยังไม่เป็นวงการใหญ่สักเท่าไหร่นักเพราะว่าไม่ใช่เป็นเหรียญระดับ เงินหมื่นเงินแสนนะเพราะว่าเป็นเหรียญที่หาพบเจอกันได้ง่ายยังมีประชาชนชาวไทยเนี่ยนักสะสมทยอยส่งกันเข้ามา อ่ะนี่คือรายการเหรียญที่ปอปามาแบ่งปันเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะฮะเนาะช่องของปอปาเป็นช่องรับซื้อเหรียญเข้าแล้วก็ยืนอยู่จุดกลางได้เหรียญมาก็แบ่งปันออก ช่องปอปาเป็นพ่อค้าคนกลาง โอเคเนาะท่านผู้ชมด้านบนสุดนะฮะ ด้านบนสุดแถวบนเป็นเหรียญ1 บาท ปีพ.ศ. 2520 เรือหงท่านผู้ชมฮะ เหรียญละ3 บาทฮะเหรียญละ3 บาท อ่ะประมาณนี้นะฮะสภาพเขาสวยอยู่ฮะเพียงแต่เขาไม่ได้ผ่านการล้างเท่านั้นเองนะเนี่ยอ่ะก็ประมาณนี้ ใครอยากได้ฮะเหรียญละ3 บาทมาดูแถวที่2ฮะท่านผู้ชมฮะแถวที่2ก็เป็นเหรียญ1 บาทเช่นเดียวกันเป็นรูปแบบหลังวัดท่านผู้ชมฮะ ปีพ.ศ. 2525 พระเศียรใหญ่อ่ะ พระเศียรใหญ่นั้นเป็นเหรียญที่พบเจอได้ง่ายราคาไม่สูงฮะ เนี่ย2 เหรียญ2 ปีพศเนี่ย1 บาทท่านผู้ชมฮะนะเขามีกันมากพบเจอกันได้ง่ายราคาเขาสูงไปไม่ได้ท่านผู้ชมฮะเนาะก็จะประมาณนี้แหละก็จะอยู่3 บาท4 บาทขึ้นอยู่กับกระแสของเหรียญด้วยอ่ะด้านบนสุด3 บาทด้านล่างสุด4 บาทนะ สำหรับเหรียญ1 บาท2 ปีพศนี้หลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเรามาดูเหรียญอ่ะผ่านการใช้งานนะเนี่ยเหรียญ1 บาทที่ระลึกแล้วก็มามี2 บาทที่ระลึกอีกเล็กน้อยก็มีเอานับเหรียญดีกว่าเนาะราคาเดียวกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 เหรียญท่านผู้ชมฮะ10 เหรียญเหรียญละ6 บาทอ่ะปอปาให้ไป6 บาทเขาผ่านการใช้งานนะช่องปอปาก็ยังขายเกินราคานี้ไม่ค่อยได้ไง <laughs> ก็ประมาณนั้นเหรียญละ6บาทผ่านการใช้งานหรือใครอยากได้ท่านผู้ชมฮะตรงนี้เหรียญละ11บาทไม่ผ่านการใช้งาน เหรียญละ11บาทด้านบน6บาทผ่านการใช้งานตรงนี้ไม่ผ่านอาจจะเป็นเก่าเก็บหรือว่าน้ำลุงน้ำทองจับอยู่แถวนี้ท่านผู้ชมฮะใครอยากได้1บาทที่ระลึกนะเหรียญละ11บาท โอเคไหมหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะจบจากเหรียญละ11บาทไม่ผ่านการใช้งานเราก็มาดูเหรียญ2บาท ก็ไม่ผ่านการใช้งานเช่นเดียวกันอ่ะเหรียญละ11บาทนะ เหรียญละ11บาท แล้วก็มาดูเหรียญ2บาทที่ลึก2พระองค์ฮะท่านผู้ชมฮะ2พระองค์เหรียญละ12บาทอ่ะเหรียญละ12บาทโอเคไหมเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานไม่ผ่านการใช้งานไม่ผ่านการใช้งานอ่ะ ใครดูไม่ทันหรือว่ายังไงก็รีกลับไปดูอีกรอบจะได้รู้เรื่องราคานะเนาะเพราะปาอาจจะไม่ได้ย้อนกลับไปในราคาถ้าหากเวลาไม่พอโอเคไหมอ่ะหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเรามาดูเหรียญ2บาทฮะเป็นเหรียญถ้าพูดกันจริงๆแล้วเนี่ยทั้ง2ปีพศนะปีพศ2550แล้วก็51เหรียญ2บาทหมุนเวียนเนี่ย ก็ถือว่ามียอดจำนวนการผลิตเยอะนะท่านผู้ชมแต่ว่าถือว่า เป็นเหรียญเนี่ยได้รับความนิยมนะกระแสเหรียญค่อนข้างจะ มีพอสมควรก็เลยทำให้เหรียญ2ปีพศเนี่ยได้รับความนิยมมีการซื้อขายเกินหน้าเหรียญแต่ราคายังไม่สูงนะฮะราคาซื้อเข้าก็ไม่สูงราคาขายออกก็ยังไม่สูงไม่ใช่หลักพันหลักหมื่นนะฮะเพราะมี FC บางคนบางท่านส่งเหรียญมาเหรียญเดียวเนี่ยปอปาก็เกรงใจฮะท่านผู้ชมฮะส่งเนี่ยมาเหรียญเดียวถามว่าอันนี้รับซื้อเท่าไหร่โอ้โหปอปาหนักใจในการตอบเลยฮะท่านผู้ชมฮะนะดูคลิปนี้เอานะถ้าปอปาขายเท่านี้ราคาแน่นอนราคาที่ท่านจะขายปอปาก็ถูกลงกว่านี้เนาะเพราะเขาผลิตเยอะเนี่ยผลิตเยอะเลยแหละท่านผู้ชมนะอ่ะปีพศ2550ท่านผู้ชมฮะเหรียญละ10บาท เหรียญละ10บาทปาขายออกเหรียญละ10บาทแน่นอนฮะว่าราคารับซื้อเนี่ยอย่างไงก็ไม่ถึง10บาทนะ ปาขายออกเหรียญละ10บาทสำหรับปีพศ2550เหรียญ2บาทสีเงินแล้วมาดูเหรียญ2บาทสีทองปีพศ2551ท่านผู้ชมฮะปาขายออกเหรียญละ6บาท อ่ะใครอยากได้เรามีกันอยู่สักอย่างละ20กว่าเหรียญถึง30เหรียญไม่เอ่ยแต่ละพศก็ประมาณเนี้ยเนาะเดี๋ยวน้องแอดมินเช็คให้อีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะอ่ะถอยลงมาเลยดีกว่า นี่คือเหรียญเนื้อเกินท่านผู้ชมฮะซึ่งมีขนาดเล็ก ปาก็พยายามจะผลักดันขึ้นนะก็ลองเอามาวางดูไม่มีนักสะสมนิยมก็ไม่เป็นไรอ่ะเป็นเหรียญเนื้อเกินแบบเนี้ยอ่ะหนึ่งมองเห็นไหมสอง ทางด้านหน้าท่านผู้ชมฮะอ่ะใครอยากได้ เหรียญละ15บาท แบบนี้ปายังไม่เปิดรับซื้อนะเพราะว่า ใครๆก็ยังหาพบเจอได้ง่ายอยู่ซึ่ง มีขนาดของเนื้อเกินเล็กนะท่านผู้ชมฮะแต่ปอปาก็มีสิทธิ์ในช่องที่พอจะหามาวางแบ่งปันเผื่อใครอยากได้เนาะเหรียญละ15 บาทใครอยากได้ฮะเป็นเนื้อเกินแบบเนี้ย เห็นไหม โอเคนะฮะเหรียญละ15 บาท แล้วท่านผู้ชมฮะมาดูเหรียญที่ได้ความมาตรฐานฮะขนาดของลำเรือแบบเนี้ยมีกันอยู่กี่เหรียญเนี่ยมีกันอยู่4เหรียญเหรียญละ30 บาทอย่าไปคำนวณตรงนี้นะฮะไม่เล่นหาก็ไม่เป็นไรแต่ปอปาลองเอามาวางดูเพราะปอปาก็มีอยู่เยอะพอสมควรนะเนี่ยเพราะปอปาก็พบเจอเองบ่อย <laughs> เรามาดูเหรียญที่ซื้อขายกันแบบมาตรฐานนะลำเรือแบบนี้ ลำเรือแบบนี้อันนี้มี2ลำนะตรงนี้เห็นชัดเจนชัดเจนชัดเจนตรงนี้4เหรียญเหรียญละ30 บาท คราวนี้เรามาดูเรือลำเรือที่มีค่อนข้างใหญ่แล้วก็ด้านหน้าที่ค่อนข้างใหญ่เอาไปเลยฮะ1 2 3 4 5เหรียญ6เหรียญเหรียญละ35 บาทฮะ เหรียญละ35 บาทแบบนี้นะฮะ ที่จริงปอปาว่าจะขาย40 บาทด้วยซ้ำเพราะปอปาเพิ่งเพิ่มราคารับซื้อไปให้แต่ไม่เป็นไร EP นี้ปอปาสภาพลำเรือใหญ่ขนาดนี้มีขนาดใหญ่แบบนี้ปอปาขายให้35 บาทโอเคไหมมีกันอยู่6เหรียญ35 บาทมีอยู่6เหรียญแล้วก็30 บาทราคาขายออกนะมีกันอยู่4เหรียญแล้วก็ น้องใหม่ท่านผู้ชมฮะเนื้อเกินนะซึ่งมีขนาดไม่โตนักไม่ใหญ่นักเหรียญละ15 บาท โอเคเนาะจบจากเหรียญมีเรือเนื้อเกินเรามาดูเหรียญของพระราชินีพระพันปีหลวงท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ10 บาท2สีที่ลึกที่ปอปาพยายามสรรหามาวางไว้ เหรียญละ20 บาทนะเหรียญละ20 บาทถ้าพูดถึงเรื่องกระแสก็ท่านผู้ชมฮะ ก็กำลังเป็นที่ นิยมของกลุ่มเล็กๆแล้วนะท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นเหรียญของพระพันปีหลวงที่เริ่มจะหากันยากแล้วเพราะใครๆก็เก็บใครๆก็เก็บท่านผู้ชมฮะ สภาพผ่านสภาพแบบเนี้ยนะผ่านการใช้งานน้อยเหรียญละ20 บาทหากไม่ผ่านการใช้งานหรือวิ่งวิ่งก็อีกราคาหนึ่งนะฮะมองเห็นเนาะรู้จักเนาะเหรียญละ20 บาทแล้วเรามาดูระบบ2พระองค์ท่านผู้ชมฮะนะ ก็เหรียญละ20 บาทเช่นเดียวกันนะเพราะว่าป๋าขายราคาเดียวกันมาตั้งแต่นู้นแหละถ้าเกิดอันนี้30อันนี้ก็จะ30 2พระองค์ก็30พระราชินีก็30อ๋อมีสมเด็จย่าอีกเหรียญหนึ่งท่านผู้ชมฮะราคาเดียวกันกับพระราชินีไปเลยเนาะเดี๋ยววันหน้าค่อยว่ากันใหม่ถ้าหากราคาเขาเปลี่ยนแปลงยังไงความนิยมเขาเปลี่ยนแปลงยังไงปอปาตั้งราคาเนี่ยท่านผู้ชมว่าก็ดูนักสะสมช่วยมาทางหลังไมค์ด้วยนะหรือไม่ก็เก็บไว้ให้ผมนะ ประมาณหลายๆคนนะปอปาก็เก็บข้อมูลไว้ว่าอ๋อเขานิยมนิยมนิยมอะไรประมาณนั้นปอปาก็มาสร้างราคาขึ้นช่วยนะบางทีก็ไม่ได้ดูที่ท้องตลาดอย่างเดียวท้องตลาดก็บางครั้งก็ท่านผู้ชมอะ เอาแน่นอนไม่ได้เพราะว่าเหรียญสภาพเก่ากับสภาพไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยราคาก็แตกต่างกันเป็นครึ่งท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ20 บาทที่ระลึก ปอปามั่นใจว่าน่าจะไม่ได้อยู่ใน72วาระเนี่ยนะราคาเขาไม่สูง ราคาเขาไม่สูงนะเอาใครอยากได้นะมีกันอยู่4เหรียญ2วาระท่านผู้ชมฮะเนี่ยแบบเนี้ยนะอ่ะ ใครอยากได้ เหรียญละ28 บาทเอาไปเลยฮะนะที่จริงเหรียญพวกนี้อาจจะ กองกระสาบเปิดแลกแล้วไปแลกมาเท่ากับหน้าเหรียญมีคนเสนอช่องปอปามาเยอะเมื่อก่อนๆเนี่ยปอปาก็เห็นว่าไม่ได้อยู่ใน72วาระนะปอปาจะมารับซื้อราคาสูงเท่า72วาระ20 บาทที่ลึกเนี่ยเกรงว่าราคาตรงนี้จะไม่ได้ก็ไม่ได้จริงๆท่านผู้ชมฮะปัจจุบันมาเนี่ยในท้องตลาดน่าจะขายกันเหรียญละ25 26 เองแต่ปอปารับมาก็25 บาทแล้วเอาปอปาจะไปปล่อยไปก่อนฮะเหรียญละ28 บาทนะ ขอทุนคืนแล้วกันท่านผู้ชมนะก็พยายามให้น้องแอดมินช่วยดูว่าเหรียญที่ลึกแบบนี้ระวังนะถ้าเข้ามาเยอะๆเนี่ยพอเขาเป็นเหรียญที่แลกมาเท่ากับหน้าเหรียญนะถ้าเราไปรับซื้อแพง เพราะว่าเราไม่มั่นใจจำนวนการผลิตที่ผลิตออกมาเนี่ยมีกี่ล้านเหรียญถ้าหากไปแลกหน้าเหรียญมามากๆแล้วเราจะขายออกราคาไม่ได้โอเคนะฮะเดี๋ยวจะตันตัวเองโอเคนะหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะจบจาก20 บาทที่ระลึก เรามาดูท่านผู้ชมว่านี่คือเหรียญ บาท105ตราแผ่นดินแบบไม่มีรส ปอปาเพิ่งทำคลิปออกไปประกาศรับซื้อนะฮะเพราะว่าปอปาเจอแบบพระเศียรตรงมานะ ก็เข้าไปดูในคลิปแล้วกันท่านผู้ชมฮะนะปอปาเจอพระเศียรตรงมาโอเคไหมฮะร5ตราแผ่นดินเหรียญนี้สภาพสวยท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญเนื้อเงินนะบาท105ตราแผ่นดินแบบไม่มีรสออ่ะใครอยากได้ฮะสวย ขอบ น้ำเงาอ่ะขอบแล้วก็ผิวพรรณของเหรียญยังคมชัดอยู่สังเกตดูที่เม็ดไข่ปลาด้วยนะท่านผู้ชมดูเม็ดไข่ปลาก็ยังหลงเหลืออยู่ค่อนข้างจะหลายเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวนะแล้วก็เครื่องราชก็ยังโอเคอยู่สวยมากท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้นะมีกันอยู่เหรียญเดียวทางด้านหน้าด้านหลังสวยมากท่านผู้ชมฮะอ่ะใครอยากได้หรือใครที่มีอยู่นะใครที่มีอยู่แล้วอยากเก็บสะสมเพิ่มเหรียญนี้แน่นอนฮะ750ใจปะปาจะปล่อย800แต่ปะปาติดตรงนี้ท่านผู้ชมฮะนะติดตรงขอบนิดนึงว่าเขามีขอบบินบินอยู่นิดนึงตรงเนี้ยนะก็ตัดราคาไปเหลือ750 บาทมีเหรียญเดียวท่านผู้ชมฮะแต่สภาพก็คมชัดมาก สภาพคมชัดมากถ้าหากสภาพของการปั๊มเหรียญเนี่ย โดนใช้งานจนลบเลือนหมดนะต่อให้ล้างน้ำยายังไงท่านผู้ชมฮะเขาก็ไม่คมไม่ลึกขนาดนี้ ท่านผู้ชมเห็นความนูนของเหรียญไหมฮะไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือแล้วก็พระฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราท่านผู้ชมฮะรัชกาลที่5เนี่ยเขายังคมชัดอยู่นะแล้วก็ทางด้านหลังตาแผ่นดินเอ่ยตัวหนังสือเอ่ยเนี่ยนะ โอเคสวยมากท่านผู้ชมอย่างนี้ติดว่ามีตำหนิร่องรอยตรงนี้ อ่ะเห็นไหมฮะขอบอ่ะใครรับตรงนี้ได้ก็เอาไป 750ถ้าไม่มีตำหนิเลยปอปากะให้ระดับโน้นเลยท่านผู้ชมมา800 ถึง 900กันเลยทีเดียวปอปาชอบมากเดี๋ยวนี้โอเคเนาะจบที่750นะฮะหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะ อ่ะดูก่อนเนาะนี่คือจะเห็นชัดไหมเอ่ย นี่คือเหรียญเอียงท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญเอียงปอปาตั้งด้านก้อยไว้ ปั๊มใส่เมาส์ตั้งด้านก้อยขึ้นแบบนี้แล้วก็เอียงระดับนี้อ่ะ ถือว่า เอียงระดับปานกลางฮะระดับนี้นะ เอียงระดับปานกลางสวยมากเลยท่านผู้ชมฮะถ้าใครพูดถึงว่าชอบเหรียญเอียงนะเนี่ยเอียงแบบเนี้ยเดี๋ยวปาดูก่อนถึงไหนเอ่ยถึงตรงนี้นะอ่ะ ท่านผู้ชมฮะ เอียงน้อยแทบจะไม่มีแล้วนั่นเองก็ถือว่าเอียงพอสมควรอ่ะไม่เป็นไรนะปาให้ไปเหรียญละ บาง EP ราคาเหรียญไม่เท่ากันนะปาก็จะประเมินจากความเอียงของเหรียญอ่ะท่านผู้ชมฮะเหรียญละ40 บาทนะ40 บาท เอียงระดับ40 บาทมีกันอยู่1เหรียญ2เหรียญ3เหรียญ4เหรียญ5เหรียญ5เหรียญท่านผู้ชมฮะหลังจากนั้นเรามาดูกันนะเรามาดูตรงนี้อ่ะปาตั้งด้านก้อยไปให้ปาแสงไฟเขาไม่ค่อยคมนะท่านผู้ชมเนาะอ่ะเนี่ยท่านผู้ชมฮะ เขาเอียงระดับนี้เลยนะเอียงถือว่า เกินครึ่งแล้วนะฮะแบ่งครึ่งกับความขวางแล้วล่ะตรงเนี้ยนะ ใครอยากได้ฮะ เหรียญละ60 บาทนะ ปอปาว่าโหน่าจะขายกันท่านผู้ชมฮะแต่ไม่เป็นไรอะนะเหรียญละ60 บาทนี่ถือว่าเอียงมากเลยท่านผู้ชมที่จริงขายเป็นร้อยด้วยซ้ำนะเนี่ยปอปาว่านะเพียงแต่ว่าเห็นว่าปอปา ยังเห็นว่าพบเจอได้ง่ายอะตรงเนี้ย60 บาทมีกันอยู่1 2 3 4มีกันอยู่4เหรียญมีกันอยู่5เหรียญเอาใครอยากได้เหรียญละ60 บาท EP หน้าต่อไปถ้าปอปาหามาได้เนี่ยราคาจะเป็นร้อยนะท่านผู้ชมนะถ้าเอียงระดับเนี่ยสังเกตดูไหมฮะเอียงระดับเนี่ย เห็นแต่ปอปาก็คำนวณว่าเหรียญ1 บาทปี56เนี่ยยังพบเจอกันได้ง่ายถึงจะเอียงบ้างอะไรบ้างปอปาก็ให้ไปนะเอาให้ไปเหรียญละ60 บาทแต่ท่านผู้ชมฮะมาตรงนี้เป็นเกือบขวางฮะ เป็นเหรียญ25 สตางค์นะเกือบขวางแบบนี้แน่นอนฮะท่านผู้ชม ถ้าขวางในตัวนี้ราคาสูงนะท่านผู้ชมนะ อ่ะแต่สภาพผิวขอบเขาก็ไม่ค่อยสวยถ้าสวยเนี่ยโดนหลักนู่นเลยท่านผู้ชมฮะเกือบจะถึง400เลยนะ อ่ะเหรียญนี้ใครอยากได้ฮะ ขอบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะท่านผู้ชมฮะถ้าขอบสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณเหรียญละประมาณสัก350ถึง400ท่านผู้ชมฮะในราคาแบ่งปันออกเหรียญนี้250นะ250หากันแทบไม่มีท่านผู้ชมแต่ถ้าขอบสวยไม่ได้นะอย่าดู EP นี้เป็นหลักว่าปลาขายเหรียญเกือบขวางเนี่ยในราคา250ไม่ใช่นะฮะนะฟังปลาชัดเจนนะฮะถ้า สวยมาครบทั้งเหรียญหน้าหลังเนี่ยราคาสูงกว่านี้อยู่แล้วโอเคเนาะ หลังจากนั้นมาดูอีกเหรียญหนึ่งท่านผู้ชมฮะสุดท้ายรายการนี้นี่คือพระเศียรตรงฮะนะพระเศียรตรงตอนนี้ท่านผู้ชมฮะได้รับความนิยมราคาเนี่ยพยายามจะขึ้นสูงแล้วนะฮะพระเศียรตรงเนี่ยเพราะว่ามีนักสะสมหลายคนหลายท่านมาถามช่องประปานะบางคนจองไว้เลยอะไรประมาณนั้น ท่านผู้ชมดูนะนี่ด้านก้อยกับด้านหัวตรงเลยเห็นไหมท่านผู้ชมนะ แทบจะไม่หนีองศากันเลยถ้ามีก็จะนิดนึงไหมแต่ว่าปอปา พลิกดูให้แล้วเนี่ยก็ไม่น่าท่านผู้ชมเพราะเราใส่เมาส์นะเราใส่เมาส์เราไม่สามารถจะไปเอียงเล่นเอียงหัวได้นะฮะเราใส่เมาส์ก่อนใส่เมาส์เนี่ยเราเล็งพิกัดเรียบร้อยแล้วเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะ เหรียญนี้ เป็นรูปแบบพระเศียรเล็ก ถ้าเป็นปี56รูปแบบพระเศียรใหญ่ตั้งตรง ปอปาขายออก600เหรียญนี้เป็นพระเศียรเล็กท่านผู้ชมฮะ นะเป็นพระเศียรเล็กเรามีกันอยู่เหรียญเดียวนะ ที่จริงก็มีคนจองแล้วแหละแต่ไม่เป็นไรก็ลองดูว่าท่านที่จองไว้นั้นก็หลายวันแล้วแหละจองไว้แต่จองไม่เห็นเหรียญไงท่านผู้ชมแต่นี้เหรียญมาใหม่นะมีกันอยู่เหรียญเดียวรูปแบบพระเศียรเล็กท่านผู้ชมฮะนะเป็นรูปแบบพระเศียรเล็กเป็นเหรียญ1 บาทรู้สึกว่าจะเป็น ไม่มั่นใจปีเลยเอ่ยปอปามองไม่เห็นละ <laughs> ไฟปอปาไม่สว่างเอาง่ายๆว่าเป็นรูปแบบพระเศียรเล็กเหรียญนี้พระเศียรเล็กเนี่ยปอปาสำหรับข้อมูลปอปาสำหรับช่องปอปาหายากกว่าพระเศียรใหญ่นะท่านผู้ชมนะ เหรียญนี้ พระเศียรเล็ก800ฮะเพราะ600ไม่ได้จริงๆท่านผู้ชมฮะเพราะปกติเดี๋ยวนี้เหรียญ6รูปแบบพระเศียรใหญ่ตั้งตรงปี56เนี่ยก็จะอยู่กันที่ 700-800 แล้วนะแล้วรูปแบบพระเศียรเล็กเนี่ยปีลึกๆเนี่ยหายากกว่านะปีที่ผลิตมาก่อนเนี่ยเหรียญนี้800ฮะนะ จะว่าถูกหรือแพงก็ปะปาว่าขึ้นอยู่กับนักสะสมแล้วล่ะที่เขาจะเล็งเป็นนะ เพราะส่วนตัวปะปาคิดว่าพระเศียรเล็กนี่หาพบเจอได้ยากกว่าที่เราขายกัน600พระเศียรตรงก็เป็นปี56ซะส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะปีพ.ศ. 2556 รูปแบบพระเศียรใหญ่นะ เราพบเจอกันง่ายๆไม่ว่าจะเป็นเอียงเป็นตรงนะเป็นขวางจะพบเจอถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนจะเจอกับปี56มากกว่าใครเพื่อนเลยฉะนั้นเหรียญที่พบเจอได้ง่ายราคาก็จะอยู่ประมาณนั้นก็คือปัจจุบันนี้เกิน600ไปแล้วท่านผู้ชมฮะนะระวังให้ดีรีบเก็บนะถ้าพบเจอนะเกิน600ไปแล้วอ่ะเหรียญนี้800 บาท ท่านผู้ชมฮะพระเศียรตรงรูปแบบพระเศียรเล็กโอเคไหมอ่ะ ใครอยากได้ก็ไลน์เข้ามาจองช่องป.ปาเป็นช่องประกาศรับซื้อเหรียญเข้าเพื่อจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญออกรอรับซื้อเหรียญจากนักสะสมที่อยู่ทางบ้านต่างจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดภาคไหนๆนะฮะหากดูช่องของป.ปาอยู่อยากรู้ช่องป.ปารับซื้อเหรียญอะไรหรือว่า ดูคลิปไม่ทั่วถึงก็ลองมีเหรียญแล้วก็ส่งรูปเข้ามานะฮะบางคนมาถามในไลน์ว่าช่องป.ปารับซื้อเหรียญอะไร1 บาท5 บาท10 บาท25 สตางค์ส่งรูปเหรียญพ่อสอมให้ดูหน่อยป.ปาบอกอย่างนี้ว่าถ้าท่านมีเหรียญอะไรอยู่ในมือที่บ้านเนี่ยส่งรูปนั้นมาลองดูนะเขียนทางเราอ่านแล้วเงียบไปแสดงว่าเหรียญนั้นไม่มีราคานะถ้าหากเราตอบกลับ บอกราคาไปตกลงกันไปแสดงว่าเหรียญนั้นมีราคานะจะให้ป.ปานำเหรียญมา นำภาพเหรียญที่รับซื้อส่งไปให้ท่านแต่ละคนละคนคงจะไม่มีเวลาพอเนาะท่านมีเหรียญอะไรไม่เป็นไรฮะลองส่งรูปเข้ามานะแยกชนิดราคาของเหรียญแล้วส่งรูปเข้ามาโอเคไหมฮะ เหรียญละ800กลับอีกรอบท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญ1บาทหมุนเวียนขนาดเล็กซึ่งเลิกผลิตออกไปนานแล้วท่านผู้ชมอ่ะเหรียญนี้หายากโอเคนะ800จบเนาะคลิปนี้ EP นี้ป.ปลามาขายเหรียญก็กินเวลา FC นักสะสมมามากแล้วแหละเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ใครอยากได้เหรียญไหนที่ป.ปลาบรรยายจ่ายแจกไปก็สามารถดูคลิปจบก็ไลน์เข้ามาพูดคุยกับน้องแอดมินจับจองเหรียญนั้นของท่านจับจองไปเป็นเหรียญของท่านเนาะโอเคนะคลิปนี้ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ